สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดโต้ มีดโต้หลังอ่อน มีดโต้ปลายตัด มีดโต้หัวตัด ด้ามไม้ประดู่ มีดโต้หัวตัด ด้ามไม้ประดู่นะคะ อันนี้ 2.5 2.5 คือความกว้าง กว้าง 2.5 ยาว 13 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่ 2.5 คูณ 13 นิ้ว ราคา 500 บาท นี่ 500 บาทเด้อพี่น้องนี่ 500 บาท เบิ่งสัน สันกะตีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปคือหางหนูนะคะ สันตีเลี้ยวเลี้ยวไปคือหางหนู นี่เบิ่ง สัน 6 ถึง 7 มิล นี่เบิ่งสันค่ะ สัน 6 ถึง 7 มิล ทำจากเหล็กแหนบค่ะ เหล็กแหนบเด้อค่ะ ยายนงตีเหล็กแหนบ ยายนงปักหมุดให้พร้อม มีดโต้นี่ยายนง มีดโต้หลังอ่อน ปักหมุดให้พร้อม มันคมมากๆ เลย ลุยงานหนัก งานเบา ลุยได้เลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา ลุยได้หมดนี่ มีดโต้หลังอ่อน ทำจากเหล็กแหนบ ราคาบ่แพงค่ะ ราคาถูกๆ ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อย ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ไปใช้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะพี่น้อง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้เนี่ย โทรมาตามนี่ค่ะ หรือโทรมาเบอร์นี้แหละค่ะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทักทายยายนงได้เลยค่ะ สามารถรับชมในสองช่องทาง ชมในสองช่องทาง ทาง YouTube ชมในทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามนั้นให้ยายนำแน่เด้อค่ะ ยายนงอยู่ได้ก็เพราะแรงใจจากพี่จากน้องทุกๆคน ยายนงอยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็เพราะกำลังใจแรงใจ จากพี่จากน้อง นี่ ยายนงขอบคุณทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ